โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ Channel มาเช่นเดิมนะครับ ก็รอบนี้อยู่ในเกม blackdesertonline นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปแกะ <laughs> ข้อมูลอัปเดตนะครับของงานเรียนไฮเดลนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลย เราจะตามรอยจากคลิปไลฟ์สดนะครับ ก็คือเป็นพิมพ์ไปเนาะ blackdesertonline นะครับ หรือคุณจะพิมพ์ไปก็ได้ครับ OwlMax นะฮะนี่ คุณจะเข้าไปช่องนี้นะครับ แล้วกดติดตามนะครับ เรียบร้อยแล้วโดนผมหลอก <laughs> เราเล่นนะ คุณพิมพ์ไป blackdesert นะครับ blackdesertonline อันนี้เขาน่าจะไปตาม Official เลยนะครับ ก็เป็นออนไลน์ด้วย แล้วก็ต้องมีคำว่า TH นะครับ เซิร์ฟไทย โอเค ไป ที่จะเข้าไปที่เซิร์ฟไทยนะครับ อันนี้มีแนะนำเข้าไปเลยดิ เข้าไปดู ที่จะไล่ไปจากไลฟ์สดเลยนะครับ ไม่ไปเต็มจอวะ ผมกดผิดเหรอ ทำไมดีนะ ก็มันจะไม่เต็มแล้วเนาะ อ๋อ ต้องปิดแชท ไม่ต้องเปิดแชทไปก็ได้ครับ แชทน่าจะสนุกอยู่ นี่ก็เป็นการแกะรอยย้อนหลังนะครับ อันนี้ก็มานานแล้วพักหนึ่ง อาจจะไม่ดูทั้งหมด <laughs> 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ เดี๋ยวมันจะนานเกิน ห้องแชทเริ่มมันนะครับ โอ้ย มีคุณแม่บ้านเข้ามาด้วยนะครับนี่ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยเออ มาไปทางไหน โอเคนะครับ เราข้ามไปก่อน นี่อันนี้เป็นช่วงสคริปต์แรกๆนะครับ ก็ เฮ้ยพี่เสียงวะ ให้ได้บอกนะครับ เขาเกริ่นก่อนนะว่าเป็นเมืองที่ก๊อปปี้มาจากปารีสมั้ง <laughs> ประเทศปารีสที่ผมเข้าใจละ แต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่า แต่วันนี้แหละเขามีต้นแบบมาอยู่ เขาต้องเกริ่นถึงไฮเดลนะครับ ซึ่งก็
You've all had enough of me talking, so
โอเค สวัสดีค่ะทุก
เดี๋ยวเงียบก่อน โอเค ก็พูดก่อนนะครับว่าไฮเดลมันจะมี2ครั้งนะครับ คือเป็น Heidel ball กับ คาเฟออนบอลนะครับ เอ้ย คาเฟออน ไม่ใช่บอลหรือเปล่าวะ จำไม่ได้ แต่คือ ในปีหนึ่งครับ จะจัด2งานครับ ก็คือมีไฮเดลกับคาเฟออน ก็ประมาณทุกๆ6เดือนครับ จะจัดครั้งหนึ่ง แล้วก็แจกของนะครับ แล้วอธิบาย roadmap
ค น
Join me in welcoming to the stage the executive producer of Black Desert, Jae Kim,
วันนี้ เรา มาช้าไปนิดนึง
and our interpreter, CM Alejandro.
ถ้างั้นเราไปเจอกับ <laughs> ท่านพ่อของเรากันเลยกันแล้วกัน
เข้างานเลยค่ะ
เข้างานไปเจอกับท่านพ่อกันเลยแล้วกันนะคะวาร์ปวาร์ปกันไปเลย
อันนี้นะครับ เริ่มมาก็เจอครับ ก็คือ เปิดตัวคุณเจฮีคิมนะครับ เป็น <laughs>
นะคะ โอเค
บิดาของเราเนาะ บิดาของวิดีโอ
เออ
아, 네, 안녕하세요.
โอเค เสียง
얘기해 볼까요?
คุณเจฮีก็ยังหล่อเหมือนเดิม
네, 안녕하세요. 검은사막 총괄 프로듀서 김재입니다. 반 갑습니다.
อ่ะลดเสียงพิธีกรเหรอคะ
เสียงดังไปเหรอคะ
Like to take seat.
โอเคนะครับจิบโอเคเดี๋ยวคาบเลย
โอเค เอ
ก็มาเนื้อๆกันเลยนะครับ ก็นี่อันนี้
สองอัน
Hold
เขาบอกแล้วครับว่าปีนี้แจกค้อน2อันนะครับ ยังไงก็
นะคะ
on.
โค้ดทุนน่าจะใช้ไปแล้วแหละ
อัน ตั้งแต่เริ่มเลย
Let's not get too
ถ้าเกิดใครยังไม่ใช้เดี๋ยวมีโค้ดอยู่ข้างล่างนะครับ
ค่ะ
ahead of us.
อันนี้ของจงของแจกอะไรก็ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็คุณไปดูรถแบบดีกว่า อันนี้พาโทนเกาหลีนะครับ เกาหลีต่อไปคือเปิดกรุงโซลก็น่าจะใหญ่อยู่อะ โอเค มาที่รถแมปก่อนนะครับ อยู่ประมาณตรงนี้นะ
เล่นคุ้มค่าจ้างค่ะ
지난 파트
검은사당 2에
그 의미의 팟 검사
20명이 함께하는 길드 raid로 제작하려 부분에서 이에 난이 선택하여 도전할 수 있도록
อันนี้เขาจะเกิดถึงศาลาสีดำนะครับ ซีซั่น2 ก็ซีซั่นแรกคุณเข้าไปตีคนเดียวนะครับ ซีซั่น2คือสามารถเข้าไปตีกับเพื่อนๆได้นะครับ แต่ที่นี่คือเขาบอกว่ามันจะเกี่ยวกับเกียร์ของคุณนะครับ เนี่ยครับ use your own gear นะครับ แล้วก็จะมีแค่2โหมดให้เลือกก็คือเป็น normal กับยากนะครับ
다는 의미고요. 전 T1이 사망했을 때는
นี่เขาบอกเลยนะครับว่าการเข้าไปในศาลาซีซั่น2เนี่ย คุณไม่สามารถใช้ยาเด้ง HP ได้นะครับ ไม่สามารถจดยาตีดูดเลือดได้ เขาบอกว่าการดูดเลือดของคุณจะต้องได้จัดการที่ว่าตีไอ้ก้อนเขียวๆนะครับ ที่เป็นรีเลือดเท่านั้นนะครับ แล้วก็แน่นอนคุณไปกับเพื่อน5คนน่ะ ก็ต้องมีแย่งเลือดกันบ้างแหละ
지정된 총 부활 횟수만큼만 부활해서 전투를 재개하실 수 있습니다.
แต่ตีบอสหลายคนก็คงสนุกนะครับ
검은 사당의 고유 기능이었던 해, 달, 땅 속성은 다른 방식으로 활용됩니다.
ก็หลักๆเขาบอกนะว่าเป็นเว็บไซต์ซีซั่น2 นะครับ
전투를 시작하기 전에 모험가분들은 각각 속성을 선택하게 되는데요.
ซึ่งถามว่าของรางวัลมีอะไร ล่ะครับ ก็คือ เป็น อาวุธราชันนะ
이 선택한 속성에 따라 전투 중 고유한 역할을 담당하실 수 있습니다.
ที่ผมเข้าใจ อยู่
해의 경우 특정 상황의 우두머리에게 넉다운과 같은 CC를 먹일 수 있고요.
อ๋อ
달의 경우는 파티 중 부활 횟수를 늘릴 수 있습니다.
แล้วก็นี้เป็นผลออฟของลูกแก้วนะครับ ซึ่งมันจะมี3ธาตุนะ ก็คือเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็เอิร์ธนะครับ ก็คือเป็นโลก ซึ่งก็ทีนี้คือเมื่อก่อนมันเป็นเลือกสีนะครับ แล้วก็ตีมอนตามเผ่า ทีนี้คือเปลี่ยนใหม่แล้วครับ Sun คือ stun มอนได้นะครับ Moon ก็คือชี้เรืออันนี้คือเกิดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน Earth เป็นเกิดลูกแก้วฮิวเลือดเยอะขึ้นนะครับ นี่ก็ขึ้นอยู่ว่าในตี้เราเลือกอะไรมาบ้าง
네, 플레이 전투에 임하실 때 난이도는 콘텐츠 경우에는 기존
로서 어느 정도 역할을 해주길 바라는 마음이 있었습니다. 그래서 파티원 5명 의 성 추가 보상이니까요. 네, 뭐 오늘 갑자기 도움을 바라는 길드원이 있을 수도 있잖아요.
แล้วก็มีการตีแบบเป็นกิลด้วยนะครับช่วยได้เหมือนกัน
이때 좀 도움을 드리기 위해서 전투를 도와준 길드원들에게 죽으신의 갑옷과
แล้วก็เป็นการเปิดตัวอาวุธนะครับ ที่สูงกว่าระดับดวงดาวราชการก็คือจะเป็นอาวุธขั้นราชันนะครับ
같은 등급이 아니라 완전히 새로운 상위 등급.
구성했습니다. 앞으로 있을 검은 사막의 최고 등급 아이템이라는 의미입니다. 지난 검은별 무 기 외형이 너무 강력 했기 때 문에 이 새로 운 외형에도 좀 신경을 썼는데
อุ้ย ก็ถือว่าเท่นะผมว่าดูดีแหละมีออร่าด้วย
ไปตื่นเต้นกับอาวุธใหม่กันไหมคะอย่าเพิ่งหลับ
요. 이 흑 봉황을 모티 브로 해서 디자인했고 또 그에 어울리는 형태로 무기 이펙트도 구현하였습니다.
ตื่นก่อนค่ะตื่น
타입의 경우에는 우선입니다.
크게 세 가지의 제작 방식을 가지고 있습니다. 첫 번째는 기존 동검별의 검은 사당에서 획득할 수 있는 새로운 아이템 형태로 기존
อันนี้การขั้นตอนการทำนะครับมี3อย่างคือเอาเขาบอกเอาเป็นสตาร์วีนะครับไปชนกับ Primordial Flame นะครับก็คือไฟการแรกเริ่มเนาะอันนี้ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
모험가분들께는 가장 익숙한 방법일 수 있습니 다.
ตัวอย่างก็คือไฟใหม่นะครับ
동검별을 더해 제작 이외에 다른
หรือไม่ก็คือขั้นที่2นะครับก็คือเอาวีดวงดาวไปชนกับวีดวงดาวนะครับกลายเป็นวีดวงดาวใหม่
제작 재료는 들어가지 않습니 다.
เสียเงินเยอะเหรอ
마지막 세 번째는 동검별의 기존 우두머리 무기 의 카프라스 돌파 20단계, 그리고 기존 대륙에서도 구할 수 있지만
ข้อ 3 อันนึงเขาบอกว่าใช้เป็นอาวุธวีดวงดาว1ชิ้นนะครับแล้วก็เป็นอาวุธบอสวีแล้วก็คาพาร์20นะครับแล้วก็บวกกับเจมทไวไลท์เหรออันนี้ไม่รู้ว่าหาจากไหนนะครับ แต่เขาบอกว่าได้จากแผ่นดินใหม่น่าจะเมืองใหม่แหละ
동검별의 가 치를 고려해서 세 방법 중에서는 가장 비싼 값을 치르게 됩니다. 이번
เขาบอกว่าจะต้องเสียเงินอัพเพิ่มนะครับโอเค
군왕 무기 의 제작 방법에 대해서는 고민이 많았습니 다.
วิธีที่ 3 อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่รู้ว่าไอหินทไวไลท์นี่มันแพงหรือเปล่า
최고 등급 모험가 게 됩니다.
ทไวหรือทวินวะเนี่ยอ่านถูกปะวะ
이번 군왕 무기의 제작 방법에 전해드리고 하고 싶지 않에 따라
ทไวไลท์
특징입니다. 입니다. 우,
แล้วก็นี้เป็น AP ของอาวุธอ๋อน่าจะเป็นอาวุธนี่แหละครับ
풍, 단, 환까지 총 10단계로 구성이 됩니다.
ราชัน นี่มีกี่ขั้นวะเนี่ยของนี้เพิ่งจะ V ครับ148
순서 대 로 이렇게 10단계로 구성을 한 이유는
แล้วก็เพิ่มถึงขั้น10นะครับคือขั้น X 138นี่ AP เท่าไหร่วะเราไปดูดีกว่าก็คุณลองเทียบจากอาวุธดวงดาวเนาะอาวุธหลักวิดีโอดาว AP อยู่ที่131ถึง137นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น138เฮ้ยแสดงว่าโคตรเยอะนะครับเฮ้ยหรือว่ามันต้องตีเริ่มตั้งแต่1วะเนี่ยเดี๋ยวนะใช่ครับต้องตีตั้งแต่1ก็คือตั้งแต่เป็น1ขีดไปจนถึง X เลยเหรอโอ้โหกูเล่นตลอดชีวิตอะก็แรกเริ่มเดิมทีไปเท่าไหร่นะ131ถึง137นะครับ ก็ขึ้นมาเยอะนะครับ แต่ว่าตีติดครั้งหนึ่งก็เพิ่มทีละ1 AP แต่พอขั้นสุดท้ายจะเพิ่มเป็นขั้นที่4ถึงขั้นที่5จะเพิ่ม2คือต้องไปดูแต่ละขั้นนะครับ อ๋อ
단군, 환웅이라는 의미로 이름을 지어봤습니다. 줄여서 높은 곳까지 좀 단계
อันนี้เพิ่มแคป AP นะครับ
조치, 시간이 더 빠르대요. 그리페를 수가 무기의 효과를 모험가 여러분이 직접 선택할 수 있다는 점입니다. 군왕 무기의 경우 기본 공격력 외에 5가지 효과가 있는데요. 이 효과는 이 전용 재련 방식을 통해서 모험가분들이 원하는 것으로 교체해서 사용이 가능합니다. 현재 보이시는 화면처럼 다양한 효과가
อันนี้เขาบอกเลยนะครับว่าอาวุธที่เป็นอาวุธขั้นราชันหรือก็คือดวงดาว2ชิ้นชนกันนะครับ เขาบอกว่า คุณสามารถเพิ่มออฟเข้าไปในแถวของอาวุธได้นะครับ ซึ่งเลือกจากออฟที่เขาขึ้นมาข้างต้น นี่คือผมไม่แน่ใจว่าไอออฟเนี่ยมันเลือกได้ทุกอันเลยหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าเพิ่มได้เยอะสุดคือ5นะครับ เท่าที่ฟังเมื่อกี้ ซึ่งทีเนี้ยเท่าที่คุณดูก็จะมีพวก AP หลบอะไรพวกนี้นะครับ เต็มหมดเลย
제공이 되는 이 효과들을 적용하기 위해서는 별도의 재련
ที่มีเจาะนะครับ เจาะสตัน เจาะ ซีซี
아이템 피해 감소, 교체가
air damage ด้วยนะครับ
가능한 입수 난이도를 좀 있습니다. 예, 반대로 희귀도를 따라서 좀 쉽게 좀 하나하나 출시 특징을 강화 일단 연한 effect 그리고 들이 원하는 것으로 가는데요. 점입니다. 특징은 이 고패를 따라서 다만 한 가지 이 군왕 생명력
นี่ยังไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเกิดเป็นออฟเพิ่มขึ้นมาก็คือเหมือนประมาณว่าในอาวุธคุณน่ะ มันมีออฟอาวุธเปล่าวะ มันก็ไม่มีนี่หว่า แสดงว่านี่ก็เหมือนเป็นออฟอาวุธนะครับ แสดงว่าอาวุธขั้นราชันจะสามารถจัดออฟได้นะครับ แต่เท่าที่ฟังเมื่อกี้แล้วดูตามรูป เหมือนมันจะใส่ได้5อันแล้วนะ อ่ะ ผมก็จะมารูปนี้นะครับ <coughs> อ่ะเนี่ยคุณดู ภาพมันเห็นชัดเปล่าเนี่ย เห็นปะ AP ใช่ไหม แล้วก็แถวมัน แล้วคุณดูแถวที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยเห็นปะ มี5แถว ยังไงคิดว่าน่าจะยัดได้5ขั้น 5ชิ้นนะครับ แล้วก็ เอ้ย 5 ออฟสิ อะไรของผมวะเนี่ย ยัดได้5ออฟ แล้วก็ เหมือนจะใส่ซ้ำกันไม่ได้นะครับ ไม่สามารถใส่แบบ AP ทีเดียว 5 ออฟได้ ต้องเลือกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ 5 ขั้น
을 어렵게 하려는 의도는 아니에요.
อันนี้
과 같은 옵션
ไปเปิดจอใหญ่ดูดีกว่า
ไปไก่ ตอนนี้ CM ไม่ปกติอย่างแรง
네, 그래서 이제 올해는 이 새로운 아침의 나라
ทางนี้ก็ดึกเหมือนกัน เอามาให้แล้ว
เบนเบน
แล้วก็นี้คุณเจเขาแจกวีดวงดาวชิ้นหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับว่า ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ คุณจะได้วีดวงดาวไปเลย แต่ถ้าเจอผู้เล่นเก่า ก็น่าจะเตรียมขึ้นราชันแหละครับ <laughs> ที่ผมดู
Wait, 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 wait.
Forward to it.
다음 시즌까지만 유지되는 특별한 캐릭터 effect 추구하는 플레이 성향이
액세서리 대륙에서는 데키아 사냥터에
있지만 새로운 색상이만 음식을 비롯 생활 tier 시스템을 하지만 그래도 좀 살짝 아쉬웠잖아요.
맞습니다. 제가 지금 입고 있는 이 옷이 영상에서 보신 신규 여름 의상 바닷가입니다.
อุ้ยมีผ้าปูด้วยอ่ะ
다들 드디어 이제 모험가 여러분들이 기다려
มากเลย 10 สิงหาคม
일정이었고요.
แล้วก็นี้เป็นตาราง roadmap นะครับ ก็คือวันที่ 6 <coughs> วันที่ 6 นะครับ เดือนนี้เป็นจอร์ดีซาก้าเลยครับ พูดชื่อจอร์ดีรู้สึกไม่ดีเลย น่าจะปรับจอร์ดีใหม่นะครับ แล้วก็เป็นอารีนาโซลาเลวันที่ 3 แล้วก็โจโบแลบ อันนี้น่าจะอาชีพใหม่เข้าอยู่แล้วนะครับ ที่รู้กันอยู่ แล้วก็เป็นชุด แล้วก็นู่นนี่นั่นมานะครับ นี่ Land of the Morning Light ครับ โซล วันที่ 7 August ถ้างั้นก็แปลว่า วันที่ 7 เฮ้ย ผมเลื่อนเดินลงทำไมนี่ วันที่ 7 นะครับ วันพุธ ก็น่าจะแปลว่า แมปใหม่เข้านะครับ ประมาณนี้ ที่เข้าใจนะ <laughs>
열심히 잘 준비하겠습니다.
โอเค แล้วก็นี่คือกำหนดการนะคะที่
그 이미지입니다.
อันนี้เป็นภาพไปดูว่า
이곳에서는 이제 에 대한 고민을 굉장히 마계인데요. 속이나 땅 속에 사냥터를 만들어 보기도 하고
ลงไปใต้น้ำลงไปใต้ดิน
심지어는 엄청 멀리 있는 새로운 거라고 생각이 되는데요.
แล้วพื้นที่ยังที่
안 개 지금
แล้วก็ตรงนี้นะครับ เขาเกริ่นถึง จริงๆตรงนี้ดูหลายรอบแล้วพยายามเข้าใจเขาบอกว่า คือมันเกริ่นถึงโลกในอดีตเมื่อหมื่นปีที่แล้วนะครับ หรือกี่ปีไม่รู้อะก่อนผู้ดำจะมานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้เป็นแผนที่เก่านะครับ แล้วก็ จะพาย้อนเวลาไป สู่ยุคหนึ่งนะครับ ที่เกริ่นก่อนนะว่าวิดีโอเขาตามเรื่องอ่ะเขาบอกว่ามีอุกกาบาตลงมานะครับ แล้วก็ อุกกาบาตก็คือนำพาผู้ดำมาด้วยนะครับ พอตอนมันลงมาเสร็จแล้วเขาบอกว่า <coughs> มันทำให้เหมือนประมาณว่า เกาะมันแตกครับจุดก็พังลงอะไรพวกนี้ นี่คือเขาบอกว่าถ้าเกิดดูในแมปนะ อันนี้เป็นตามที่ผมไฮไลท์ อันนี้เป็นเมือง เกาหลีใช่ไหม แล้วก็ฝั่งนี้เวเรียอะไรพวกนี้นู่นนี่นั่นนะครับ หรือจะเป็นภูเขาหิมะ แต่ว่ามันจะมีโซนข้างบนนะครับ ก็คือเป็นโซนของทวีปอีกทวีปหนึ่ง ซึ่งเขายังไม่เปิดนะครับ ซึ่งเขาก็เกริ่นว่ามันมีหิมะสองอะนะ อยู่ข้างหลังเนี่ยครับ ถ้าสังเกตจริงๆหิมะจะมีแค่โซนนี้เนาะ มันจะมีโซนข้างหลังอีก ซึ่งเขาก็บอกว่าไอหิมะสองก็คือจะเป็นอีกจุดๆหนึ่ง แล้วก็จะมีดันเจี้ยน100ชั้นอะไรพวกนี้ว่าไปนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของมาเลเซียจะเป็นทวีปมืดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า โลกของ Black Desert อะมันโดนปกคลุมไปด้วยหมอกนะครับ แล้วหลังจากที่คุณปราบปราสาทมืดได้แล้วอะ หมอกทั้งหมดจะเปิดนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วกัน แต่ว่าเกิดก็คือปราสาทมืดน่าจะเกี่ยวกับพวกเออร์เวียแหละครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้เป็นแค่เหมือนโปรเจกต์ เรียกว่า ขายฝันก็ได้นะครับ แต่ว่ามัน ก็เหมือนบอกว่ามี roadmap ต่อนะ มันก็พอมีลุ้นอยู่ คือไอ้พวกข้างหลังเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับ อาจจะเข้าแต่ก็อาจจะนานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเบื้องต้นก็ส่วนมากเขาจะรักษาคำพูดนะ ปี2ปีนี้คือพูดอะไรก็คือเข้าจริงซะประมาณ 90% นะครับ อีก 10% คืออะไร อีก 10% ก็คือ Black Star RGB นะครับ แม่งไม่เข้าสักทีที่แบบ อาวุธ Black Star เลือกสีได้ แม่งไม่มี อันนี้ก็บ่นไปก่อนนะ ยังไงก็เขาจะพาเราไปดู Black Desert อีก10,000 ปีจากนั้นนี้นะครับ ซึ่งก็ อันนี้แผนที่นะครับ 10,000 ปีที่แล้วก็คล้ายๆเดิมอยู่ แต่มาเลเซียเป็นป่าเขียวชอุ่มนะครับ ก่อนจะโดนอุกกาบาตถล่มนะ แล้วก็มีอาชีพใหม่นะครับ อาชีพใหม่ที่คงจะถูกใจใครหลายคน ยังไงก็ไปลองกันได้เนาะ แล้วก็แจกกล่องชุดนะครับ อันนี้ก็แจกเป็นล็อกอิน
ตอนแรกนะคะ
Coupon code for the Jay's Hammer of Loyalty.
ถ้าเกิดมีใครไม่ทันเข้ามาช้า คุณเจฮีบอกว่าจะมอบค้อนให้แล้วก็
Absolutely. Okay.
เอาไปเลยค่ะ
And there we have it.
คูปองจดกันทัน ไหมไม่ทันไป
There we have it. Ball held in Heidel.
ตามหากันใหม่ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ
โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นอัปเดตของ Heidel ball นะครับ ก็คือแจกค้อน2อันนะครับ แจกชุดอัน1อันนะครับ จบแค่นี้ ไม่ใช่ <laughs> มีแจกค้อนนะครับ แจกชุด แล้วก็มาดูอัปเดต อัปเดตก็คือมีการกล่าวถึงศาลาสีดำนะครับ ที่เป็นซีซั่น2 ซึ่งเขาบอกว่าซีซั่นแรกมันลงได้คนเดียวครับ มันจะเหงาเกินไปเนาะ ก็เลยมี part 2นะครับ ลงกับเพื่อนได้5คน หรือลงคนในกิลด์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนของรางวัลก็รู้สึกจะเป็นไฟเอาไว้ทำ อาวุธราชันเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นไฟตัวเนี้ย
과 새 로운 태초의 불 입 수 난이도는
นี่นะครับ Primordial Flame เนี่ย แล้วก็รูปก็เป็นนกฟินิกซ์เลยนะครับ ว้าว เฮ้ย สังเกตนะ เขาเขียนนะครับว่าใช้สำหรับเพน Black Star ที่เป็น main มอร์ฟอนนะครับ แล้วก็เป็น Awake ซึ่งก็อันนี้ confirm อย่างหนึ่งนะว่า อาวุธ Black Star ก็คือจะเป็นหลักกับรอง เอ้ย หลักกับ Awake นะครับ 2อย่างนี้สามารถทำเป็น อาวุธ ราชันได้นะครับ ก็คือสีทอง หรือพูดง่ายๆก็คือมันจะเป็นขั้น Death God หรือเรียกว่าง่ายก็เป็นเหมือนเป็นชุด เอ้ย เหมือนเป็นอาวุธ Death God ก็ได้มั้ง ประมาณนี้นะ จะไปตามขั้นไปนะครับ แล้วก็แจกวีดวงดาวฟรีอันนึง เสร็จแล้วก็พาไปเปิดทวีปโซล แต่โซลที่เขาบอกเขาตั้งใจทำมากนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองหลวงเขาเนาะ ยังไงก็ เป็นการซอฟต์พาวเวอร์นะ เบาๆ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกัน แต่คิดว่าเขาทำให้มันเหมือนจริงอยู่แหละ น่าจะทำแบบเต็มที่อะ นี่ก็สวยนะ เอาตรง
시스템도 부여됩니다. 더 오래 살아남거나 싸워서 이기거나 덜
แล้วก็ชุดใหม่อะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วก็มีการขายฝันถึง โลกอีก10,000 ปี เอ้ย โลก10,000 ปีที่แล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าว้าวไหม ผมว่าก็ว้าวอยู่นะ แต่ก็ ต้องรอดูไปก่อนนะ ประมาณนี้ ยังไงก็คลิปนี้วิเคราะห์แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าอะไรแปลกๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ยินดีกับคนที่ได้ค้อน2อันนะครับ แล้วก็ได้อาวุธวีดวงดาวด้วย วีดวงดาวนี่เดี๋ยวเขาบอกทีละแจกวันไหนนะครับ แล้วก็คงประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็คงจะจบแค่นี้ ยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ